โอเค เมื่อกี้รู้สึกจะเด้งอีกแล้วโดยที่ไม่รู้ตัว ก็เลยตาย ตายอนาถอีกรอบหนึ่ง ช่วยกันฆ่าดีกว่าไหมสิ เดี๋ยวเราล่อให้
เออไง เดี๋ยวแต่เขามีตัวหนึ่งที่น่าสน
เราวิ่งเร็วแล้วเราล่อเก่ง
ตัวใหญ่
มาดิ กด N แล้ววิ่งหนี
อู้ได้ทั้งสามร้อย
สึกพัทธาได้ skill คลิกขวาจะทำใช้หนีได้เลยนะ เฮ้ย อะไรวะ
โดนจับอีกแล้ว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 
ดาบหายวะ
แล้ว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 
ดาบหายตอนฟันเหรอชิบหาย เฮ้ยเราตายเอ้ยไม่ตาย
แล้ว ถ้าดาบหายมันจะต่อยใช่ปะล่ะ
ถ้าดาบหายแล้วมันแบบมืดอะ
มันแบบมันต่อยอ่ะ มันยังฟันอยู่อะแต่ดาบไม่มี
เออ แล้วมันเสียจังหวะมาก ดูแต่ว่าเพชรท่าเว้ยคลิกขวามันจะฟันหลายทีอะดาบหักเร็ว เราใช้บ่อยเลยกว่าโอ้ยวิปริตสิทธิ์วิปริตไปหา มาหาเราแล้ว
ไม่ตอนนั้นเขาบินจนถึง
อย่านะ
ฟากเลย
นี่เนี่ย เราชิงแล้ว จังหวะ มีจังหวะพอดี เรารอดแล้ว เอื้อชนกำแพง อยู่ในแนวซิกแนวเดี๋ยวเอาเพลงใส่ด้วยดีไหมเนี่ย ใส่ไม่ได้ดีกว่าลืมไป ไม่มีโปรแกรมตัดต่อ สิเรามาช่วยนายแล้ว เพราะเราหนีจากพวกวิปริต สิไม่หายไปเนี่ย
ฮะ
ไม่หายเปล่า
อะไร
แบบเงียบแบบเสียงกดคีย์บอร์ดก็ไม่มีเลย เมื่อกี้อะ
เหรอ
พอดีได้ยินเสียงบ้างอะโอ๊ยลวง โยไม่สิโน ตาย
ทำไมฟันตาไม่โดน
อุ้ยไม่ตาย
ฟันตาไม่โดน
เฮ้ยอย่าจับนะ เกลียดถ้าจับมันอะคนสร้างแบบยังเกลียนอะ ชิดก็อยู่ไหนเอ่ย
ดูตรงไททันที่จะจับโอ๊คนั่นแหละ
เราหลุดออกมาปลิวไกลอ่ะ เอ้ยมาหันหน้ามาทางนี้ทำไมวะ
มันหันหน้ามาหาเขานั่นแหละ
แล้วเราอยู่ฝั่งเนี้ย อุ้ย ตัวเล็กก็ได้วะ หายอุ้ย
โอเคเรียบร้อย
เราปลิวกี่รอบได้ถามหน่อย
โอ้โหเต็มเลย
ไอ้ตัวที่เราวิ่งหนีมาเนี่ยแหละ อ้าว
โดนกัด
อนาถครับ
เหลือแต่แขน
อนาถครับ อนาถยับเลย
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งเขาเลิกแล้วนะ
อ่า เอาลงติดอีก
เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นน่าสน
นี่ วิ่งเข้าใส่ครับ
โดนจับอีกแล้ว
โอ้ย ดับฮักเว้น
อืมเสียงเอ็กโคมากบรัง
หนีมาอย่างไกลอ่ะ แก๊สจะหมดแล้วด้วย ดาบหักอีกแล้วหัก
ก็เปลี่ยนดิ
อึ๊บ เออ ถ้าแก๊สหมดเนี่ยยิงสลิงก็ไม่ได้เคยลองแล้วอ่ะ
รู้แล้ว
โอ้โห
วิ่งได้อย่างเดียว แต่ฆ่าตัวเล็กได้นะ
แต่เราฆ่าไม่ได้ เพราะเรากำลังโดนกิน
เขาก็กระโดดใส่หลังตัวเล็กอะ แต่ตอนเนี้ยเต็มเลย
หนี วงอันตรายมากตอนนั้นอะ โหสัญญาณแดง น่าจะอันตรายจริง เอาเลยเลย
เรียบร้อย ฆ่าฆ่ากลางฝูงไททันเลย
เฮ้ยเพทราไหม
ตาย
ใช่ โดนจับอ่ะ คือมันฟันข้างหลังอยู่อ่ะ อือหือ
โดนจับเหมือนกัน
เออ แต่เราเกิดทันเว้ย โอ้ไม่ฝูงฝูงอันตรายมากอ่ะ แล้วมันเห็นเราหมดเลยทุกตัว วิปริตด้วย เราบินได้ ควงมิสปินแป๊บ
โอ้ยังการดาวตกเลย ดาวตกหมาป่า
เอา รอไว้นะ เฮ้ยทำไมฟันไม่ตาย ดาบก็ไม่หัก เออ โอ้โหตัวเล็กอีก
เขาเลิกแล้ว เลิกแล้ว โอ๊กไปแล้วนะ
อ่า บาย มาทิ้งมูลให้เราอีก ออกดีกว่า ขอจบรายการไว้ที่กดแล้วใครแล้วกดอะไรแล้วนะ